สวัสดีครับ พี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เช้าวันใหม่เราเริ่มต้นชีวิตด้วยพระคำนำพระพร จาก หนังสือโรมพระคริสตธรรมพีโรมบทที่12ข้อ2ดังนี้
อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ และอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม
จากพระคริสตธรรมพีโรมบทที่12ข้อ2มีคำกรีกสองคำที่ถูกใช้ในความหมายคำว่าใหม่ คำหนึ่งคืออนาเนโอ อนาเนโอเป็นคำกรีกที่มีความหมายใหม่ในด้านปริมาณใช้กับปริมาณ เมื่อพระเจ้านำเรากลับไปสู่บางสิ่งที่เราเคยเป็น มันไม่ใช่สิ่งใหม่ด้านคุณภาพ แต่เป็นการนำกลับสู่สภาพเดิมหรือ คือการนำสู่ความสดชื่น บางทีพระองค์ก็นำเรากลับสู่ความรักดั้งเดิม หรือนำเรากลับสู่ความเชื่อที่เราเคยเดิน สิ่งเหล่านี้ เมื่อพระเจ้านำเรากลับสู่สิ่งเหล่านี้ จึงเป็นคำว่าใหม่ในความหมายของปริมาณอนาเนโอ เป็นความหมายของปริมาณกลับคืนสู่ความชื่นชมยินดี ซึ่งสำแดงออกทางกายภาพ ความรักดั้งเดิมสำแดงออกทางพฤติกรรม พี่น้องที่รัก และคำกรีกคำที่สองอนาไคโน อนาไคโนมีความหมายทางด้านใหม่อีกความหมายหนึ่งเหมือนกันแต่เป็นในด้านคุณภาพ ในการทำให้ใหม่ในด้านนี้พระเจ้าจะนำเราไปสู่อีกระดับหนึ่งของความใหม่ อีกระดับหนึ่งของความใหม่และเราจะแตกต่างจากทุกสิ่งที่เราเคยเป็น หมายความว่าเราจะพัฒนาขึ้น ในสิ่งที่ใหม่ๆนั่นเกิดสิ่งใหม่ขึ้นในชีวิตของเราไม่ได้อยู่ดังเดิมอยู่เหมือนเดิมเมื่อเกิดสิ่งใหม่ปั๊บเมื่ออยู่นานเข้านานเข้านั่นไม่ใช่เรียกว่าใหม่แล้วนั่นเป็นชีวิตเดิมที่เราใช้อยู่ แต่อนาไคโนนี่หมายถึงว่าต้องมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นอยู่ พัฒนาขึ้นอีกระดับหนึ่ง นี่คือความหมายในพระคริสตธรรมโรมที่อาจารย์เปาโลกำลังเขียนไว้ พี่น้องที่รัก ในการทำใหม่ในด้านนี้พระเจ้าจะนำเราไปสู่อีกระดับของความใหม่ และเราจะแตกต่างจากทุกสิ่งที่เราเคยเป็นนี่ไม่ใช่กระบวนการเพียงแค่ฟื้นฟูเราเท่านั้น แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงเราไปสู่พระฉายาของพระเจ้าของพระเยซูคริสต์ พระเจ้าไม่ได้เปลี่ยนเราจากจุดที่เราเป็นอยู่ แต่พระองค์เปลี่ยนเราไปสู่จุดใหม่และสด และเมื่อพระเจ้าทรงทำกิจของพระองค์สำเร็จ เราจะไม่รู้สึกหรือมีสภาพที่เหมือนเดิมอีกต่อไป อาเมนไหมครับพี่น้อง นั่นชีวิตของเราเริ่มต้นเช้าวันนี้เราต้องขอพระเจ้าช่วยเราให้พระองค์ทรงเปลี่ยนเราใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นตื่นมาเราขอพระเจ้าช่วยเราให้เราใหม่ทั้งด้านปริมาณและใหม่ทั้งด้านคุณภาพ เราจะแตกต่างและพร้อมที่จะรับน้ำองุ่นใหม่ได้มากขึ้นนั่นหมายถึงว่าเราพร้อมที่จะรับน้ำพระทัยของพระองค์เราพร้อมที่จะรับการทรงสถิตอยู่ของพระองค์ พี่น้องที่รักในพระเยซูโรมบทที่12ข้อ2บอกว่า อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจแล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ ใหม่คำนี้แหละจึงมีความหมายที่ข้าพเจ้าพูด เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม คำที่ใช้ในตอนนี้คือคำว่า อนาไคโนซิส อนาไคโนซิส ซึ่งหมายถึงจิตใจใหม่ เห็นไหมครับพี่น้องเมื่อเราศึกษาพระคัมภีร์อาจารย์เปาโลกำลังเขียนถึงปริมาณและก็คุณภาพพร้อมทั้ง อยู่ภายในต้องออกสำแดงจากภายในภายนอกคือมีจิตใจใหม่ พระเจ้าต้องการให้จิตใจของเราเปลี่ยนใหม่เมื่อจิตใจของเราเปลี่ยนใหม่เราจะสามารถเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งใหม่ที่พระเจ้าจะนำการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตของเรา พี่น้องที่รัก ด้วยเหตุนี้เองข้าพเจ้าจึงอยากขอท้าชวนเราทั้งหลาย ให้เรากลับเข้าสู่ชีวิตของเราโดยยอมให้พระเจ้าที่จะเปลี่ยนแปลง กลับเข้าสู่ในเป็นมีส่วนในพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ตั้งแต่เช้าวันนี้เริ่มต้นเพื่อพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงเราใหม่และนำเราเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ตลอดทั้งวันไปสู่สิ่งใหม่ๆทั้งคุณภาพและปริมาณแต่โดยสำคัญที่สุดจิตใจใหม่ของเราที่จะสำแดงออกมาเป็นพฤติกรรม ให้ คนอื่นๆได้เห็นนั่นคือการพัฒนานั่นคือการเปลี่ยนแปลงใหม่ของชีวิตของเราขอพระเจ้าที่ช่วยเราในเช้าวันนี้ ให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงที่จิตใจของเราก่อน ในเช้าวันนี้เพื่อเราจะมีสิ่งใหม่ๆสำแดงออกมา ไม่ว่าจะเป็นด้านความรักนั่นก็คือปริมาณ ด้านคุณภาพพี่น้องสำแดงมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ต่อชุมชนสังคมและเพื่อนร่วมงานของเรา ขอพระเจ้าอวยพรเรานะครับให้เรามีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงใหม่ในองค์พระเยซูคริสต์อาเมน